สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 16-31 พฤษภาคม ของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 15 ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกรทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมังกรว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่คุณจะรักไปตลอดนะค่อนข้างคาดหวังมากๆเลย แต่ว่าด้วยพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขา มันก็ทำให้คุณค่อนข้างหงุดหงิดด้วยเหมือนกัน แล้วก็ความเจ้าชู้หรือความโกหกหรือความกระล่อนหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกว่า มันจะไปได้หรือเปล่าวะ นะในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรด้วยมันทำให้คุณค่อนข้างหงุดหงิดและค่อนข้างเสียใจแล้วมี ความอารมณ์หลากหลายอารมณ์มากๆเลยกับตัวเขานะครับนะอันนี้คือในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ15 มกราคม15 พฤษภาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยเหมือนคุณก็พยายามนะตีกรอบพยายามบอกกล่าวเขาว่าห้ามทำอะไรบ้างให้ทำตัวอย่างนี้อย่างนี้นะมันทำให้เขาค่อนข้างเซ็งอ่ะแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาก็ค่อนข้างยังรักคุณอยู่แล้วก็พยายามทำตามสิ่งที่คุณต้องการอยู่นะครับนะเพราะเขาก็มองว่าก็ยังอยากให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเป็นรักระยะยาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะก็รู้สึกว่าก็ บางทีก็อยากว่ากล่าวหรือบางทีก็อยากเลิกเลยนะมันหลากหลายอารมณ์มากๆแต่ว่าในความรักความผูกพันความอาลัยอาวรณ์เนี่ยมันยังมีอยู่มันทำให้คุณยังไม่สามารถ ตัดเขาได้ฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าก็ทนอยู่อย่างนี้แหละนะแล้วก็พยายามไปบีบบังคับเขาให้เขาทำตามใจหรือความต้องการของคุณเกิดขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าเขายังอยู่ใน control คุณมันก็ยังสามารถความรักนี้ก็ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วเขารักเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าคุณชอบบีบบังคับเขาชอบอ้างนู้นอ้างนี้แล้วมาบีบบังคับแต่ว่าเขาเองก็รู้สึกก็รู้แหละว่าคุณรักเขานะแต่มันค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่เขายินดีทำตามไหมเขาก็ยินดีทำตามอยู่เพราะเขารู้ดีว่าคุณเป็นคนหนึ่งในคนที่ปรารถนาดีกับเขาด้วยความจริงใจจริงๆนะแต่เพียงแต่ว่าในหลายๆเรื่องในหลายๆเรื่องราวเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะทำให้คุณด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันนะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่16ถึง23พฤษภาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่24ถึง30พฤษภาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมังกรบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู16ถึง23ก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย16ถึง23พฤษภาคม ช่วงนี้นะชาวมังกรก็รู้สึก happy ขึ้นเพราะเขาเองทำตัวน่ารักขึ้นทำตัวดีขึ้นนะครับแต่จริงๆมันเกิดจากการที่คุณไปบอกกล่าวและบีบบังคับเขาเนี่ยจนเขาไม่สามารถทำตัวไม่ดีได้นะครับคุณก็รู้สึก happy ดีรู้สึกว่า เขาทำตัวดีขึ้นนะเขาทำตัวน่ารักขึ้นนะ happy เขาเองอ่ะพอเห็นคุณมีความสุขดีเขาก็เริ่มรู้สึกว่า อาจจะมีการมาต่อรองเกิดขึ้นอาจจะขอไปนู่นไปนี่หรือมาต่อรองข้อบังคับอะไรบางอย่างคุณว่าขอทำแบบนี้ได้ไหมขอไปนู่นไปนี่ได้ไหมซึ่งคุณก็รู้สึกไม่เอาอ่ะไม่เชื่อใจ ยังไม่ให้ทำนะยังรู้สึกว่าอย่าเพิ่งถ้าจะมาขอจะไปนู่นไปนี่หรือขอไอ้สิ่งที่เคยห้ามไว้เนี่ยยังให้ไม่ให้ไปนะครับ แล้วก็ 24-30 พฤษภาคมหลังช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 24-30 พฤษภาคมเนี่ยช่วงนี้นะครับคุณเองก็จะมีความสุข happy ดีแหละนะแต่เพียงแต่ว่าเขาค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเบื่อเขามองว่าที่บางอย่างเรื่องบางเรื่องคุณทำได้ทำไมเขาทำไม่ได้ทำไมคุณต้องมาห้ามเขาด้วยนะค่อนข้างเซ็งแต่ว่า ด้วยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะมันมีความเชื่อใจมีความผูกพันอยู่ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปได้แหละแต่ดำเนินไปได้โดยที่เขาเก็บความไม่พึงพอใจรู้สึกความรู้สึกเบื่อหน่ายความเซ็งไว้ในใจลึกๆของเขาแต่ด้วยเขายังมีความรักหรือแล้วความรู้สึกว่ายังต้องการพึ่งพา หรือมีความเชื่อใจคุณอยู่เนี่ยเขาเองก็พยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งคุณก็รู้สึก happy ดีไหมก็รู้สึก happy ดีนะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมังกรเป็นแค่นี้เนาะชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า